ปัจจัยที่ทำให้เต่าสูญพันธุ์มีเยอะมากค่ะสาเหตุเนี่ยก็สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดมาจากสาเหตุตามธรรมชาติ ส่วนอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสาเหตุที่เกิดจากมนุษย์ จริงๆในประเทศไทยเนี่ยเรามีเต่าทั้งหมด ห้า ชนิด ก็คือเต่ากระ เต่าตนุ เต่าเต่าหญ้า เต่าหัวฆ้อน แล้วก็เต่ามะเฟืองค่ะ ทั้ง ห้า ชนิดเนี่ยพบในภาคใต้หมดเลย เต่าทะเลเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะคะที่มีชีวิตอาศัยอยู่ในทะเลตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหาร การผสมพันธุ์ การดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ในทะเลตลอดเวลาเลย แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยปอด จะขึ้นมาบนบกก็ต่อเมื่อขึ้นมาวางไข่เท่านั้น เต่าทะเลก็เป็นสัตว์ผู้ล่าชนิดหนึ่งในห่วงโซ่อาหารค่ะ ก็คือเขามีความสำคัญมากในการที่จะรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหาร ตรงไหนที่มีเต่าทะเลเนี่ยหมายความว่าตรงนั้นเนี่ยมีทะเลที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ใต้ทะเลแต่ว่ารวมถึงบนชายหาดด้วย ปัจจัยที่ทำให้เต่าสูญพันธุ์มีเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสาเหตุที่ทำให้เขาเกยตื้น จริงๆสิ่งที่คนสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือลดสาเหตุอะไรก็ตามที่เกิดจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย หรือว่าไม่สนับสนุนบริษัทที่ใช้ หรือว่าชุมชนที่ใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการดูแลเรื่องขยะทะเล จริงๆขยะทะเลเนี่ยไม่ได้มาจากทะเลนะคะ แต่ว่าขยะทะเลเนี่ยมาจากบนบกก็ได้ ส่วนปัญหาที่เป็นปัจจัยกับการวางไข่หรืออะไรพวกนี้ก็ก็จะเป็นพวกเรื่องโลกร้อน หรือว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ตามริมชายหาดอะไรเงี้ยก็มีส่วนจัดการพฤติกรรมตัวเองไม่ให้เป็นตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เต่าสูญพันธุ์ค่ะ ฝั่งอ่าวไทยจะเป็นช่วงวางไข่เนี่ยค่ะช่วงมิถุนากรกฎาสิงหา ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยจะเป็นช่วงปลายปีจนถึงต้นปีค่ะก็คือพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเวลาที่เราเห็นแม่เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ค่ะทางที่ดีสุดก็คือไม่รบกวนเขาเลยอยู่ในปล่อยให้เขาเนี่ยสามารถวางไข่ได้ในที่เงียบๆจริงๆเวลาเขาวางไข่เนี่ยก็จะรังหนึ่งจะประมาณหนึ่งร้อยฟองต่อรังแต่ว่า ในในรังหนึ่งเนี่ยจะมีตัวที่รอดแค่หลักหน่วยเท่านั้นในในในตามตามระบบนิเวศนะคะก็คือจะโตขึ้นไปเป็นแม่เต่าอีกตัวหนึ่งอ่ะก็จะแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวต่อรังเท่านั้นเองปัจจัยที่ทำให้มันเต่ามันฝ่อหรือมันตายใช่ไหมก็ มีทั้งปัจจัยทางตัวแม่เต่าเองแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรือว่า ความสมบูรณ์ของชายหาดที่ลดลงค่ะไม่ว่าจะเป็น ตะกอนหรือสารเคมีที่ทำให้ชายหาดมันเปลี่ยนแปลงไปก็จะส่งผลต่อสุขภาพของลูกเต่ารวมถึงอุณหภูมิทีนี้อุณหภูมิเนี่ยเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเป็นตัวที่กำหนดเพศของลูกเต่าด้วย กำหนดตั้งแต่ในไข่เลย สมมติว่าในรังเนี่ยปกติมันจะมีสัดส่วนประมาณเพศผู้ห้าสิบเพศเมียห้าสิบในอุณหภูมิที่เหมาะสมทีนี้พอโลกมันร้อนขึ้นอุณหภูมิมันสูงเกินไปมันก็จะเป็นว่า มีแต่เพศเมียในรังสมมติเพศเมีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตัวผู้มันมีน้อยพอตัวผู้ในธรรมชาติมีน้อยมันก็จะมีการผสมพันธุ์น้อยมันก็จะมีเป็นส่งผลลดประชากรลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวผู้น้อยมากกับตัวเมียเยอะมากตัวเมียมันก็มีไข่แต่มันไม่รู้จะผสมพันธุ์ที่ไหนเพราะมันไม่มีตัวผู้อย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นผลในระยะยาวในอนาคตเราดูจากการขึ้นวางไข่ของแม่เต่าซึ่งมีประมาณ สามถึงสี่ร้อย รังต่อปี จริงๆดูเหมือนเยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนแม่เต่าเนี่ยขึ้นวางไข่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน รังต่อปีทั่วประเทศไทย ตอนนี้ถือว่าลดลงเยอะมากๆแล้วค่ะ สิบ ปีก่อนเนี่ยการเกยตื้นเนี่ยมีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวต่อปีเท่านั้นเองทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาก็เริ่มขึ้น สามร้อย สี่ร้อย ต่อปี ตอนนี้น่าจะบางบางปีที่สูงสุดเนี่ยมีถึง หกร้อย ตัวต่อปีเลย หกร้อย ตัวที่เกยตื้นนะคะ มีทั้งตัวที่ตายแล้วก็เกยตื้นมีชีวิตค่ะ สาเหตุเนี่ยก็สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดมาจากสาเหตุตามธรรมชาติ เช่นการติดเชื้อการเกิดโรคตามธรรมชาตินะคะ ส่วนอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสาเหตุที่เกิดจากมนุษย์ เช่นการติดเครื่องมือประมงโดยบังเอิญ การติดอวนติดขยะทะเลหรือว่าการกินขยะทะเลเข้าไปค่ะ การที่เต่าเนี่ยรับผลกระทบจากขยะทะเลมีสอง สอง สองแบบ ก็คือการกินเข้าไป แล้วไปอุดตันทางเดินอาหาร เกิดเป็นแผลเป็นเป็นเป็นรอยโรคมากมาย ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการพันรัดนอกร่างกาย ก็คือการติดเครื่องมือประมงชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอวนลาก เป็นเบ็ด เป็นอะไรก็ตามค่ะ อันนี้ก็นับเป็นขยะทะเลทั้งหมดเลย ตามสถิติเนี่ยก็คือในเต่าเกยตื้นทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเต่าเกยตื้นนั้นเนี่ยมักจะเกิดมาจากขยะทะเลค่ะ